Your team's turn to ban.
โอเค ตอนนี้เรามา กด solo rank กับ กูเล่นเกม อยากเล่นลิม
Opponent's turn to ban.
ฉันต้องการเล่นลิม กูจะเล่นลิมอ่ะเอ อเอาซิเอาซิเอาซิ
Your team's turn to ban.
เอากูจะเล่นลิม เออมันต้องแบนอย่างนั้นดิเว้ย
To ban.
ใช่ไหมว่าเขาแบนตัวใหม่แน่ๆตัวใหม่แน่ๆ แน่ๆ ถ้ามึงจะนานขนาดนี้แล้วก็ ไปตายซะเถอะ เฮ้ย
It's your turn to pick.
เฮ้ย ผิดคาด
Opponent's turn to pick.
What the fuck เราจะเล่นยอนดิ น่าเอาลิมดีกว่า เอาลิมดีกว่า เอาลิมดีกว่า โอ้โห ฟลอเรนติโน what the fucking shit what the fuck ไม่สลิมเจ็ด
Your team's turn to pick.
What the fuck What the fuck ตัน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  ตันตันตัน ให้ฉันจับไว้แล้วคิดดีแล้วเหรอ ไม่น่าเอาเกิดหรอกเอา อู้ เอานี้ เอาคลิไปครับ เราได้สักคริติครอยู่รามอืม เอาเตะบอลนะไม่จับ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 เอาเอาสกินนี้ แทงไม่เก่งนะ What the fuck What the fuck shit Hello motherfucker ฝั่งนู้นจะเลือกตัวเป็น เป็น อ้าว กูแทงเก่ง ไอ้ฮานี่แม่งปากโตเลย ลอริเอะ ใส่ซีฟิตเปียะ เดี๋ยวมึงเจอกูแวนเฮลซิงไทม์ครับ คูกูสลับแล้วทุกตัว What the fucking shit This is side the raw ไปแต่ภาพเขาเป็นที่ในเกม ไป มา ว้าว ผมอยู่กับหมึกสุดยอด อืม อืม เอาสตันก็ได้มา เอารองเท้าก่อนเลยมา กูจะเดินตามหมึกไม่ทันอยู่แล้วอีอ่ะ เอ้ย เชี่ยทำไมกูจริงจังจังวะ เปล่าหรอก กูโดนหอกสลิม โอ้โห เริ่มมาก็กูจะมาหย่องไม่ได้นะเว้ย เฮ้ย สงสัยผมต้องยอมเสียฟิกว่ะ งั้นกูตายแง่แก่อะ โอ้โห สลิม เอ้ย ไม่ใช่ อลิส วัด โอเค ได้ครับ โอเค ตอนนี้ ซอยคลิป ซอย โอ้ ตอนนี้ผมเสียฟิกว่ะ ตอนนี้ผมต้องลากไปก่อน น่าจะพร้อมในอีก แปดสิบห้าวิครับ อืม จะแตกปะวะ ต้อง ต้องยืนหลังคีปเพราะว่า โอ้ สุดยอด อืม สุดยอดจริงๆ อืม อ๋อไม่ถึงอะ โห สีแดงไม่ออกฮะ ตายแล้ว ตายแล้ว เฮ้ย ตีเร็วจังวะ ตัวใหม่ขี้โกงจัดเลยอะ ผมว่าโดน nerf แน่ๆ หลุดมาโดน nerf แน่ๆ ปึ๊บ ปับ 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 โอ้โห รีบตีอะ เดี๋ยวกูจะแตกซะก่อน เฮ้ย อืม เสียว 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 โบ๊ะ บะ โบ๊ะ บะ โบ๊ะ โบ๊ะ บะ อืม อยากสตันคน อืม ไม่โดนหรอก อันนี้มันปลางู ต้องใจเย็นนะ โอเครีบ รีบครับ รีบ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  โอ้ เอเลนดอร์เดินผ่าน โอ้โห สลิมมันเอาพลังแฝงเคียวมา อืม ไม่ถึงว่ะ โห ถ้า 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 ถ้าแท้งยืนค้ำหน้าให้ผมต่อยป้อมได้ สักสามสี่ทีนี่พอโอเคเลยนะ ผมต้องยืนอยู่อย่างนี้ มันไง เพื่อความเซฟ ว้าว ว้าว อืม ตอนนี้ผมต้องอยู่หลัง อยู่หลัง อยู่หลัง ว้าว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 โอเคครับ ตัวใหม่มาประยังชีพเราอะเราต้องขอนกเขา ไม่ได้ ได้หรือเปล่า ไม่รู้ อืม เหมือนปลาเช็คฮะ โอเค เหมือนจะมีเป้าหมาย โอ้ ฟราก ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ฮะ อืม เคสดีเปิดอันติไปหรือเปล่า แต่จริงๆถ้าเอาเอาได้นะ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยตายครับ โอ้โหยโอ้ย top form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  ยังไง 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 มันต้องเป็นของกูสิ โอ้โห โดนล้านอะครับน้องๆ ก็ผมก็รีบซอยป้อมดิ รอซ่องแตงอะไรอะ โอเค ไป โบะบะ โบะบะ โบะ โบะบะ โบะ เฮ้ย โหย เกือบโดนกระบอกน้องๆ ผมต้องรีบกลับก่อน เฮ้ย <laughs> เกือบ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 อู้เสียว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 อืม ไม่รู้จะไปเติมทันหรือเปล่านะ ตอนนี้ flicker ผมไม่มีอะตอนนี้หนีเอาตัวไม่รอดแน่ๆเหลืออีกหนึ่งนาทีอะหกสิบวิ อืม ป้อมป้อมได้เนี่ย ยืนค้ำหน้าให้กูก็พอ อืมมึงกด ulti แต่มึงเสือกไม่เข้าเนี่ยนะแลนดอร์ดีกว่าไหม อย่า อย่าป้อมของฉันไป อย่าคีบอย่าอย่า no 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 ไปไปแตก แตก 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 เอาอะไรดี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  โบะบะโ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 บะ ว้าว ควรสลับเลนนะเนี่ย อืมยืนตรงนี้ไม่ดี ว้าวว้าวว้าว โอเค ผมฉลาดกว่ามัน ทีมมันโง่ฮะ แต่แทงเสือกไม่เข้านี่โง่กว่า โอ้โห มึงเข้าให้กูก็จบแล้วนี่ เข้าให้กูก็จบนี่ อ้าว มึงเพิ่งเข้านี่ What the fuck เรียบร้อยแตก บายบาย ว้าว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  เหมือนลิมจะตายฮะ ของกูตีแน่ๆ บายบาย และป้อมแอนบายบาย ว้าวโคตรกิวอะครับน้องๆ ตายนั้นอะ มาสิ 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 ลองฉีดมา ลองฉีดมาดิ ลองฉีดมาสิ มันฉีดไปแล้วอะเฮ้ย ว้าวถอยดิถอย no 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 ดีกว่าฮะ เหมือนจะไม่ปลอดภัย ถอยมากว่า นี้อีกนิดนึง เฮียเฮีย เฮีย เฮียอยาอยา จะตุบไปตะตุ่มเลยจะตุบไปตะตุ่ม ต้องรีบมากันกลางกันได้แล้ว ฮึมันจะโดนอ่ะ โอ้โห มันจะโดนดักชอก แล้วมึงเพิ่งเปิดอันตีนี้นะ คิดดีแล้วเหรอฟอเรนจะเข้ากูอะ What the fucking shit หอกมาจากทางไหน มันก็มาจากทางนั้นแหละ โอเค เอามังกรไปสิ เอาไปเลย ฉันให้ แทงมึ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 งสนใจป้อมกลางไหม ไม่สนใจเหรอ ว้าว ว้าว holy fuck มากครับ โอเค กูเอาอีกอะ ว้าว โอเค หมึกมึงน่าจะให้กูนะหมึก โอเค ตอนนี้เราได้ The Dark Slayer ยังไงป้อมนี้ก็น่าจะได้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าวะ วู้ เสียวตูด เอานกดีกว่า ตีแตกแตกแตก โอ้โห แตกแตกฟาร์มมันไก่ฮะ โอ้ผมตีเองดีกว่า อู้รวมดีกว่าไหม อย่าให้มังกรต้องเจ็บฮะ ไป ไม่รู้ว่ามีใครจะรอตุ๋ยล้างกูอยู่หรือเปล่า อืมเหมือนเพิ่งเปิดเนี่ยนะ ไม่ตาย มันตายเอง อืม อีกนิดเดียว ผมไม่อยากเสียฟิกฮะ เก็บไว้ตัดสินใจอีกทีฮะ ว้าว ดุดุดุ ลองกลับมาสิ ว้าว เจ็บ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  อืม ต้องรีบเคลียร์คลิปฮะ เหมือนจะแตก อ่าฮ่า อ่าฮะ อ่าฮะ แตกครับ อันนี้ก็เหมือนจะแตกอีกตัวนะ อืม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  อืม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  โอ้ อะไรอะครับ ทุกคน โอ้โคตรคิวอีกแล้วอะทุกคน โอ้โหแวนแบกอะครับว้าวโจตีฐาน ก็อย่าลืมแวนอันดับหนึ่งของประเทศไทยอะครับก็อยู่แล้วอยู่ตรงนี้เอง และ เอ็ม วี พี ก็ได้แกร กูเองเย่อ้าว เพิ่มไปกดดาวเพิ่ม ไม่เป็นไร โอ้โห อยู่แล้วเจ้าโท ปฏิโทโถถัง โอ้โห อยู่แล้วอะครับน้องๆโค้ดคิวถึงสองตา ว้าว ของประมาณนี้แหละ <laughs> ว่ามันมันไม่จบเกมอะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดี จุ๊บจุ๊บ อย่าลืมติดตามเกม เอ้ย บูเล่นเกม โอเค บ๊ายบาย เย่